สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมจอสกับ SK Auto Car ข้างไหน <laughs> ก็วันนี้มาในช่วงวันพุธ พุธเรียกว่าพุธสดใสไหมก็ไม่ค่อยสดใสนะช่วงนี้กำลังฝนตกนะครับทำให้เย็นชุ่มฉ่ำนะครับคิดบวกคิดบวกนะครับ เย็นชุ่มฉ่ำนะ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอสำหรับหลายๆท่านนะครับวันนี้ก็มาอีกรูปหนึ่งนะที่เคยสัญญากันไว้ว่าเราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยน สาระ นะในเรื่องของการเช่าซื้อรถยนต์มือสองนะครับสำหรับท่านใดที่ ติดปัญหาอุบัติเหตุทางด้านการเงินที่เรียกว่าแบล็คลิสต์นะครับว่าท่านจะเช่าซื้อกันอย่างไร นะ แต่ก่อนอื่น นะครับ เราจะทักทายกันได้อย่างไรครับ เราจะติดต่อกันได้อย่างไรหรือมาพูดคุยชมรถกันได้ที่ไหนนะครับก็คือเข้าไปในเพจรถมือสองระยอง SK Auto Car เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น ตัวภาษาไทยข้างล่างให้นะครับหรือไม่ก็พิมพ์คำว่า รถมือสองระยอง SK Auto Car วรรคตรง SK Auto Car นิดนึงนะครับนั่นแหละ ก็จะเจอเต็นท์ SK ของผมเลยนะครับก็จะมีผมจอร์จ คุณหมูหวานคุณต่ายตลาดลาวให้คำแนะนำในการเช่าซื้อรถยนต์มือสอง ครับก็วันนี้มากันแบบสบายๆ หรือท่านใดอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมรถด้วยนะครับดูปีรถดูรถที่เหมาะสมสำหรับ ท่านที่ต้องการอยากจะใช้รถรุ่นไหนแบบไหนสีอะไรเกียร์อะไรอย่างไร นะครับก็ยินดีนะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะที่เต็นท์ของเรามีบริการมากมายหลายคัน นะครับไม่ใช่มีแค่เฉพาะที่เต็นท์อย่างเดียวที่สต็อกเราก็มีนะครับเต็นท์เราอยู่ที่ไหนนะถนนตะกวนหาดทรายทองหรือที่เรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุดจังหวัดระยองนะฮะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณหมูหวานให้เป็นตากล้องให้อีกหนึ่งครั้งนะครับที่เห็นกันอยู่ช่วงนี้ฝนตกนะครับ เนี่ยถนนเส้นนี้ก็คือถนนตะกวน หาดทรายทองนะครับที่มุ่งหน้าตรงไปนั่นก็ตลาดลาว นะครับ เงียบไหม ฝนตกวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยนะครับก็เป็นอันนึงที่เอามาให้เยี่ยมมาให้ดู location กันว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับเรามีบริการรับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสอง ทุกรุ่นทุกแบบนะครับถูกแพงว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับแต่ส่วนที่เราเอามาจำหน่ายเราจะคัดมารถดีมีคุณภาพนะครับที่นี่ที่เดียวจบเรื่องรถมือสองกับเราชาว SK Auto Car แล้วก็ทีมงานนะครับและสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ในช่อง YouTube Channel MAC ระยอง นะครับและเมื่อชมแล้วถูก ใจประการใดติชมได้นะครับ แล้วก็เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกทีมงานเราด้วยนะครับกับพวกเราชาว SK Auto Car เช่นเดิมนะครับมาว่ากันต่อเลยสำหรับท่านใดที่ติดแบล็คลิสต์ เอาว่ากันง่ายๆเลยมี 2-3 เงื่อนไข ผมจะชี้แจงหรือแลกเปลี่ยน นะครับว่าเราจะเช่าซื้อกันอย่างไรนะสำหรับท่านใดที่ ติด แบล็คลิสต์ที่เขาว่าแบล็คลิสต์ก็คือมีอุบัติเหตุทางด้านการเงินที่เราไม่สามารถจะผ่อนชำระได้สินค้าต่างๆที่ผ่านมานะเราก็ติดพัวพันมาตลอด นะแล้วเราก็จะอยากจะได้รถ สำหรับไปประกอบสัมมาอาชีพนะครับผมจะพูดในมุมมองหนึ่งนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมนะฮะหรือพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทั้งหลายจะต้องเตรียมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเรา ประสบปัญหาทางด้านการเงินมาก่อนนะครับเราก็ติดแบล็คลิสต์มาด้วยนะครับ ทำให้นะฮะ รายการที่เราจะต้องซื้อหรือในการยอดกู้ สถาบันการเงินหรือแบงก์หรือไฟแนนซ์ต่างๆไม่สามารถที่จะนะฮะปล่อยยอดกู้ให้เราได้ เราก็เลยจะต้องไปพึ่งพากับที่เรียกกันว่า leasing นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะสำหรับ leasing เขาก็สามารถที่จะปล่อยให้เรากู้ได้ แต่นะครับมีข้อแลกเปลี่ยนโดยที่อย่างน้อยนะท่านที่จะเช่าซื้อผ่าน leasing ที่ติดแบล็คลิสต์มานะคุณผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆนะครับจะต้องมีเงินสักหนึ่งก้อนนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องมี 3-4 หมื่นบาท ในการดาวน์รถยนต์แล้วก็ ค่าเงื่อนไขนะฮะค่าสัญญาต่างๆนะครับค่าประกันอะไรซึ่งเป็นในส่วนของเงื่อนไขของทาง leasing เขาอย่างน้อยๆขี้หมูขี้หมาเนี่ยฮะต้องมี 3-4 หมื่นบาทนี่เป็นเงื่อนไขแรก นะครับเงื่อนไขต่อมานะฮะ ต้องมีผู้ค้ำด้วยนะครับต้องมีคนค้ำด้วย ซึ่งผู้ค้ำเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติที่เป็นเจ้าบ้านในพื้นที่ นะอันนี้เต็นท์ของเราอยู่ที่ระยองนะครับในจังหวัดระยองท่านก็จะต้องมี คนค้ำประกันของท่านนะที่เป็นคนพื้นที่ที่เป็นเจ้าบ้าน จะทำให้ดีมาก จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการขอสินเชื่อในการเช่าซื้อรถยนต์ได้สูงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นประการที่2นะครับส่วนประการที่3ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้เช่าซื้อนะฮะที่ติดปัญหาแบบนี้นะเข้ามาเยี่ยมชมมาพูดคุยกันที่เต็นท์ของเรานะครับซึ่งจะได้เปรียบเทียบรุ่นรถกับรายได้ปีรถที่ท่านจะเอาไปใช้ที่ท่านจะเช่าซื้อนะได้ตรงความต้องการแล้วก็ตรงตามที่ยอดกู้ นะครับที่ท่านสามารถที่จะผ่อนชำระได้ที่มีคำพูดว่าดูรถที่ใช่ดูรถที่ชอบและที่สำคัญดูรถที่ท่านผ่อนไหวเอาแบบนี้นะ3หัวข้อหลักๆนะครับที่อยากจะมาแนะนำในการเช่าซื้อแบบที่ท่านติดแบล็คลิสต์นะครับยังมีเงื่อนไขอีกมากมายที่แตกแยกย่อยออกไปนะครับอันนี้เป็นมุมกว้างที่ท่านจะต้องมีแน่ๆอยู่3สิ่งนะครับหรือนอกเหนือจากนี้นะฮะท่านสามารถที่จะ แนะนำติชมหรือสอบถามเข้ามาได้นะในเพจรถมือ2ระยอง SK Auto Car นะครับเราก็จะมีแอดมินอย่างที่บอกไปแล้วมีผมจอร์จคุณหมูหวานคุณตายตลาดเราให้คำแนะนำในการเช่าซื้อนะฮะทุกปัญหาทุก ติดปัญหาเรียกว่าทุกปัญหาสารพันต่างๆสามารถแก้ไขได้เพียงท่านติดต่อเรามานะครับโอ้ ง่ายๆนะครับ แนะนำ3สิ่งนี้เท่านั้นนะครับถ้าท่านมียินดีนะครับผมเข้าใจครับในเรื่องของสถานที่ท่านประสบอุบัติเหตุทางด้านการเงินมาก่อนนะครับเพียง3สิ่งนี้เท่านั้นเองนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับพวกเราชาว SK Auto Car มีรถมากมายคุณภาพให้ท่านได้เลือกใช้นะครับให้ท่านเป็นเจ้าของนะครับและสุดท้ายนี้นะฮะก่อนลาจากกันนะฮะ ตอนนี้นะสภาพอากาศดินฟ้าก็ฝนตกนะฮะก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วโควิด -19 ก็ยังไม่ได้หมดไปนะครับก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพเป็นอย่างมากนะใส่แมสล้างมือนะเว้นระยะห่างกันด้วยออกนอกบ้านต้องระแวดระวังนะครับเดี๋ยวนี้ติดกันง่ายมากนะครับด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาว SK Auto Car นะครับย้ำอีกสักรอบติดปัญหาอย่างไร inbox เข้ามาสอบถามรถมือ2ระยอง SK Auto Car หรือเข้าไปเยี่ยมชมรถได้ในช่อง YouTube Channel MAC ระยองนะครับและเดี๋ยวพบกันในรีวิวหน้ารีวิวนี้ขอลาไปก่อนและเดี๋ยวสาระดีๆมาในงวดหน้าอีกสักครั้งหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย